ค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็มาอยู่ที่ไหนเอ่ยอ่าอีกแล้วนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้อ้ำก็มาอยู่ที่บ้านเชือกคาเฟ่นะคะ นี่เองนะคะอยู่ที่อ่าสามโคกนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋านะคะ ตามอ้ำมาดูชมนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ นี่เฉพาะอ่าด้านหน้านะคะ ก็สวยงามแล้วนะคะอ่าเราสามารถที่จะแบบอ่ามาพักผ่อนนะคะ หรือว่ามานั่งแบบชิลๆนะคะอ่าทานกาแฟนะคะ หรือว่ามีเมนูอาหารนะคะ หลากหลายเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋านะคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะก็บริเวณบ้านเชือกคาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ แล้วก็ร้านตกแต่งนะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ ก็ร้านสวยนะคะ บรรยากาศดีนะคะ มีมุมให้เลือกหลากหลายพื้นที่นะคะ ทั้งในห้องแอร์หรือด้านนอกนะคะ แต่ถ้าช่วงกลางวันนะคะ ด้านนอกก็จะร้อนสักหน่อยนะคะ ถ้าไปช่วงเย็นนะคะ ก็จะลมเย็นพัดสบายนะคะ แบบชิลๆกันเลยทีเดียวนะคะ ทางร้านก็มีมากมายนะคะ หลากหลายให้เลือกนะคะ ทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ และที่ร้านนะคะก็มีน้องกระต่ายมากมายนะคะ แต่ละตัวน่ารักมากๆนะคะ และน้องของเรานะคะก็เป็นมิตรมากๆด้วยนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะก็จะสวยงามมากๆนะคะ อ่า เราสามารถที่จะถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆงามๆนะคะ เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกได้เลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากๆนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบทานกาแฟนะคะ หรือเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็มาสัมผัสนะคะ อ่า รสชาตินะคะ อร่อยๆที่นี่ได้เลยนะคะ ที่นี่ก็เมนูเด็ดนะคะ ก็จะมีข้าวแกง อ่า เขียวหวานไก่นะคะ อ่า เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ชานมไทยเย็นนะคะ สลัดผักนะคะ ครัวซองอัลมอนด์นะคะ เค้กช็อกโกแลตนะคะ มัทฉะนะคะ อ่า นะคะ มิกเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ อ่า ชอบแบบไหน ก็ลองมา อ่า ชิมกันไปแบบชิลๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แบบ อ่า สวยงามแบบนี้นะคะ นี่เฉพาะด้านหน้านะคะ ก็ อ่า ประทับใจแล้วนะคะ อ่าส่วนภาษาญี่ปุ่นอ่าก็ช่วยอ้ำแปลด้วยนะคะ <laughs> อ้ำก็ได้ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะคะอ่าได้นิดเดียวนะคะอ่านะคะ ท้องฟ้าสดใสนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มุมถ่ายรูปนะคะก็สวยงามมากๆนะคะ สถานที่กว้างขวางนะคะก็มีที่จอดรถนะคะก็เยอะอยู่ทีเดียวนะคะ ร้านบ้านเชือกคาเฟ่นะคะ รีสอร์ทนะคะอยู่ในโครงการท้ายเกาะเล็กนะคะบริเวณร้านนะคะติดถนนริมบึงนะคะ ร้านบ้านเชือกก็เปิดมาได้ไม่กี่เดือนนี้เองนะคะบริเวณโดยรอบนะคะร้านก็จะโล่งกว้างนะคะปลูกสวนมะม่วงนะคะมีโรงเรือนนะคะ ปลูกผักนะคะไฮโดรโปนิกนะคะเมลอนนะคะมะเขือเทศนะคะมุมถ่ายรูปสวยๆหลายจุดทีเดียวเลยนะคะ มีหลายมุมแบบนี้นะคะให้เราได้มานั่งแบบชิลๆนะคะลมพัดนะคะอ่าเย็นสบายนะคะจิบกาแฟนะคะอ่ารสชาติที่เราชอบนะคะ อ่า บ้านเชือกนะคะอาคารสีขาวนะคะภายในร้านโดดเด่นด้วยโคมไฟระย้านะคะเพดานเชือกนะคะก็สวยงามนะคะตามชื่อร้านเลยนะคะ อันนี้ก็น้องกระต่ายนะคะก็มาอยู่ด้านหน้านะคะคอยต้อนรับนะคะเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ อย่างที่เห็นนะคะด้านนอกก็มีที่นั่งนะคะชิงช้าเชือกนะคะอ่านะคะโยกเล่นถ่ายภาพเก๋ๆนะคะ เมนูโดยรวมๆนะคะก็สลัดบ้านเชือกนะคะก็สองร้อยบาทนะคะปอเปี๊ยะกุ้งทอดนะคะแปดสิบบาทนะคะผักขมอบชีสนะคะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ โอริโอนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็เป็นเมนูนะคะก็เบื้องต้นนะคะแต่ว่ายังมีอีกมากมายนะคะสำหรับ เมนูนะคะที่ทางร้านนะคะแนะนำนะคะ ค่ะ ก็ตกแต่งไปด้วยเชือกนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ บริเวณภายในนะคะ เมนูก็ อ่า หลากหลายเลยนะคะ เยอะมากนะคะ ถ้าต้องการมา อ่า เที่ยวพักผ่อนแบบชิลๆนะคะ อ่า ล้อมรอบไปด้วย อ่า ท้องทุ่งนะคะ ที่เขียวขจีนะคะ อ่า เราก็มานั่งทานนะคะ เมนูต่างๆนะคะ แบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคาก็ อ่า หลักร้อยนะคะ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ ร้านก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ภายในร้านก็ อ่า ตกแต่งไปด้วยเชือกนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มีหลากหลายให้เลือกแบบนี้นะคะ ค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้ทานอาหารแล้วนะคะ ยังมีมุมถ่ายรูปรอบร้านนะคะ หลายจุดเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงนะคะ อ่า อาหารนมแพะนะคะ อาหารนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ อาหารน้องกระต่ายก็ ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ มีเจ้านกน้อยนะคะ มีกระ อ่า กระต่ายนะคะ มีน้องแพะนะคะ อ่า คอยอยู่ต้อนรับเราอยู่นะคะ ค่ะ น้องนกก็บอก อ้าว มองหน้านะคะ อ่า ใครมา ใครมานะคะ มาแล้วก็มาเลี้ยงอาหารน้องๆด้วยนะคะ ก็ ห้าสิบบาทนะคะ น้องๆก็รออยู่แล้วนะคะ ก็จะบอกว่าหิวหิวหิวนะคะ หิวแล้วนะคะ อ่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขในทุกสถานที่ที่ได้พักผ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ อ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ อ่า ณ จุดไหนอีกนะคะ อชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยนะคะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายก่อนค่ะ